Riad Hotel นะคะ เขาตะเกียบนะคะ เมื่อกี้ไม่ถูกใจเขาเต่ามาที่นี่แทนค่ะ เข้าซอยเล็กซอยน้อยมานิดนึงนะคะ แต่ว่าที่นี่เขาบอกว่า เดินลงหาดแค่ 200 เมตรถึงแล้วเห็นน้องเหมียวนั่งอยู่หน้าที่พักนี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะบอกว่าราคาอะไรยังไงนะคะ ซึ่งไม่แพงเลย ราคาเริ่มต้นไม่ถึง1,000 บาทสำหรับ2ท่านน่ะ รวมอาหารเช้าเลยนะคะ แบบบุฟเฟ่ต์ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตรงนี้เป็น
จะดูห้องพักก่อนไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ อันนี้ขออนุญาตถ่าย YouTube นะคะ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะนี่ตรงเคาน์เตอร์ reception นะคะ ที่นี่มีน้องเหมียวเยอะมากเลย นี่ มาทักทายแล้ว มาทักทาย
ตัวนี้ชื่อโจ๊กโจ๊กค่ะได้เลยค่ะ
นู่นอีกตัวนึง เปเล่กับโจ๊ก ตัวสีขาวเปเล่ลายบัว 10 ขวบแล้ว โจ๊ก2 ขวบ ไปดูห้องพักกันก่อนดีกว่า เดินขึ้นมาก็มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้เลยนะคะ โมร็อกโกดีๆนี่เอง น่ารักมากเลย คือเราอะเห็นใน Facebook Page มานานแล้ว แต่ก็ไม่ได้มาที่นี่สักทีนะคะ แล้วก็มีโอกาสเลย ตรงบริเวณนี้น่าจะเป็นที่ทานอาหารเช้านะคะ
ราคา899นะคะเป็นโปรโมชั่นสำหรับช่วง low season นี้นะคะ
ห้องนี้ 899 ราคาเริ่มต้นที่บอกไปเมื่อกี้ค่ะ เป็นโปรโมชั่นช่วง low season นะคะ โอ้โห ดีงาม ราคานี้นะคะ รีบมาเลย บอกเลย มีอ่างด้วย
ชื่อห้องแมวยืนนะคะราคาโปรโมชั่น
มีแมวยืน
อยู่ที่1099ค่ะ
ราคาโปรช่วงนี้อยู่ที่ 1099 นะคะ
ใช่
1,099 บาทเน็ต สำหรับ2ท่าน
รวมอาหารเช้า
นี่ อุ้ยห้องนี้โล่งอ่ะ แต่เตียงเล็กกว่านี้เป็น queen size แต่ว่ามีระเบียงข้างล่างคือวิวอะไรคะ
ใช่ เป็นวิวสระว่ายน้ำ
วิวสระว่ายน้ำนะคะ นี่ห้องน้ำ แต่ส่วนตัวเราอะเราว่าแฟนเราชอบห้องแรกเมื่อกี้มากกว่า
นะคะแต่ว่าและห้องแบบมีระเบียงค่ะ
ห้องนี้แบบมีระเบียงนะคะ ชื่อว่าห้องแมวนั่ง ห้องเบอร์ 205 โอ้นี่ก็ดูแบบว่า
แบบมีระเบียง ใช่ค่ะ จะมีพื้นที่ทางเดินก่อนเข้าห้องเพิ่มมานะคะ
ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ มีห้องทางเดินเข้ามาเป็น
ก็
โอ้ นี่ แบบนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะน่ารักไปอีกแบบหนึ่งเนาะ คือเข้ามาปุ๊บด้านซ้ายมือก็คือ shower แล้วก็ rain shower นะคะ เป็น ก็กว้างอยู่นะ แล้วก็เป็นนั่งอาบน้ำ อ่างนั้นก็เปิดได้นะ แล้วก็ เตียง queen size ค่ะ มีระเบียง ราคาเท่ากัน มากกว่าสิ
ไม่ค่ะราคาก็จะขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นราคาอยู่ที่1399 เพิ่มมาอีก300
ต้น
บาท
ห้องนี้1399นะคะ นี่พามาดูอีกห้องนะคะ ตัวนี้ห้องนี้ชื่อว่าห้องแมวนอนห้อง102นะคะ ห้องนี้ติดสระว่ายน้ำเลย ประตูข้างหน้าก็จะเป็นบานกระจก มีกระจกแต่งตัวกระจกใหญ่ด้วยนะ อ๋อหน้าต่างเปิดได้ อ๋อ เก็ตเลย อ่ะ นี่ค่ะ อ่างอาบน้ำ หน้าต่างเปิดคุยกันได้นะคะ มีอ่างแบบฝักบัว น่ารักน้องแมว ตรงนี้คือบริเวณที่เราทานอาหารเช้ากันนะคะ ติดสระว่ายน้ำ คือเขาจัดที่นั่งได้น่ารักมากๆเลยค่ะ ไม่ใช่มีแค่2โต๊ะนะ มีข้างหลังเราอีก เดี๋ยวหมุนกล้องให้ดูนะ นี่ค่ะ มีมุมข้างหลังอีก แล้วก็มีห้องน้ำตรงนี้ด้วยค่ะ ห้องน้ำแมวผู้หญิงแมวผู้ชายค่ะเช้าแล้วนะคะ เรามาทานอาหารเช้ากันดีกว่านะ มาดูซิว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีขนมปังแยมเนยนะคะ ดูเหมือนจะมีข้าวต้มด้วยใช่ไหมคะ
มีโจ๊กค่ะ
อ๋อโจ๊กมาดูทานโจ๊กดีกว่า มีไข่ดาว แฮม <coughs> ไส้กรอกนะคะ แล้วก็มีผักสลัด แล้วก็มีชากาแฟด้วยค่ะ